เป็นยังไงบ้างจ้าวันนี้
ข่าวด่วนวันนี้ นะครับ เมื่อวันที่ สามสิบ ตุลาคมที่ผ่านมา ย่านรามอินทรา ชาวบ้านลือกันว่าเมื่อเวลาเที่ยงคืนของวัน เกิดเสียงคำรามดังลั่นไปทั่วหมู่บ้าน ชาวบ้านเล่ากันว่าเสียงคำรามเนี่ยร้องอย่างสยดสยอง และมีเสียงของผู้หญิงกรีดร้องดังลั่นทำให้ไม่มีใครกล้าออกจากบ้านของตนเอง จากคำเล่าลือของคนในหมู่บ้านพบว่าเสียงนี้เคยเกิดขึ้นมาแล้วราวๆทั้งหมด หก ครั้ง และเวลาเดิมในทุกๆวันที่ศุกร์ที่ สี่ ของเดือน สถานที่เกิดเหตุที่ชาวบ้านได้ยินเสียงคำรามที่ใกล้ที่สุดกลับไม่พบร่องรอยหรือว่าหลักฐานสิ่งใดเลย ประจวบเหมาะกับหมู่บ้านนี้ มีคนเข้าแจ้งความคนสูญหายจำนวน หก ราย ตำรวจเร่งสืบหาตัวผู้สูญหาย และข้อเท็จจริงเกี่ยวกับเหตุการณ์ประหลาดนี้ นฤพล ศรีเมือง รายงาน
ในวันที่ดีวันที่ท้องฟ้าสวยงามสดใส ขอบฟ้ายังมีตะวันฉายอ่อนยังเป็นเมื่อตอนเมื่อชีวิตได้พบความสุขมากมาย และมีเธอที่พร้อมเคียงข้างกาย แต่หากวันใดเมฆฝนคล้อยลงต่ำ เมฆเทาดำทำให้ฟ้า
แม่
ไป คือ
พิธีใกล้เสร็จแล้วนะ
ความทุกข์ที่เรา
อีกแค่คนเดียว
คว้าแต่ความ
แม่จะกลับมาเดินได้แล้วนะ
ทำให้ทุกข์ใจ ในวันที่ดีวันที่ท้องฟ้าสวยงามสดใส ขอบฟ้ายังมีตะวันฉายอ่อนยังเป็นเมื่อตอนเมื่อชีวิตได้พบความสุขมากมายและมีเธอที่พร้อมเคียงข้างกายแต่หากวันใดเมฆฝนคล้อยลงต่ำ เมฆเทาดำทำให้ฟ้าดูมืดไป คือความเงียบเหงาความทุกข์ที่เราไม่ได้ไขว่คว้าแต่ความอ่อนล้าไม่ทำให้ทุกข์ใจ
เพราะฉันมีเธออยู่ได้รู้ทุกคราวที่ไว้